อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เรามาดู The Hulk กันนะครับนี่ The Hulk เขียวตัวใหญ่มากดูครับเพื่อนๆที่ยืนอยู่อย่างนั้นถ้าเป็นตัวนิดเดียวไปเลยนะครับ วันนี้เรามากับใครบ้างครับเนี่ย นี่เรามากับคิงคอง ช้างน้อย ม้า แล้วก็พี่วัวนะครับ เดี๋ยวเรามาหาทีหลังนะครับนะแป๊บหนึ่งเราไปสำรวจก่อนครับว่าเราเจออะไรบ้างนะครับ นี่เราอยู่ที่สวนน้ำนี่ครับ The Resort Water Park นะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ นี่ที่สวนผึ้งนั่นเองนะครับ นี่เราเจอกับนี่ด้วยนะครับ หุ่นยนต์ทรานฟอร์เมอร์นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็ Predator ดูสิครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากอ่ะไปดูฝั่งนู้นมาครับ นี่นะครับ ไฮไลท์เลยนะครับ เจ้าออปติมัสพามโอ้โห อย่างเท่เลยนะครับ ถือดาบด้วย ไงล่ะ มีโล่ด้วยนะครับ โอ้โห ถือ ถือโล่ด้วยโอ้ยเท่สุดๆไปเลยนะครับออปติมัสพรามเนี่ยไอตัวนี่ครับถือตัวสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือสัตว์สัตว์ประหลาด ดูสิครับตัวดำเมี่ยงเลยนะครับนะครับ กลับไปหาเพื่อนๆดีกว่า วันนี้เรากลับไปหาเพื่อนๆไปเล่นกับเพื่อนๆดีกว่า ไปวิ่งเล่นกันดีกว่านะครับอ่ะมา เอาตัวไหนวิ่งเล่นก่อนดีอ่ะเอาพี่ช้างน้อยนะครับ นี่ช้างน้อย อืมอืมช้างน้อยวิ่ง ค่อยๆวิ่ง อืมเห็นไหมอ่ะพี่วัว อืม อืมเอาพี่วัวเหมือนจะหมดแรงนะครับ นะเอาเขาคิงคอง อืม นะแล้วก็เจ้าม้า แล้วก็เจ้าควาย โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย